แต่ทีนี้ คนรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งเป็นเด็กมาไม่นานเนี่ยเขาบอก โลกยุคนี้ไม่มีความหวังเลย คืองานก็จะถูกแย่งด้วย AI แถมที่ดินก็ถูกจับจองไปหมดแล้วไม่มีโอกาสสำหรับพวกเราเลยเพราะว่ามีแต่ก็เรียกว่าโลกแห่งกลุ่มทุนที่มีเจ้าของไปหมดแล้ว แนะนำยังไงดีกับคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาทั้งที่โอกาสในยุคนี้เหมือนมีมากกว่ายุคไหนๆครับ
ทุกคนเกิดมาพร้อมโอกาสและข้อจำกัด
อืม
นะฮะคนสมัยก่อน
อืม
คุณหนุ่ยกับผมเกิดมาก็มาด้วยโอกาสและข้อจำกัด
จริง
ใช่ไหมครับทุกคนเกิดมาไม่มีอะไรที่มันแบบ100% ดีทั้งหมด
จริง แล้ว ผมโตมากับการ challenge นะทำไม่ได้หรอก ไม่ใช่พ่อแม่ผมพูดนะหมายถึงว่าคนรอบตัวยุคนั้นน่ะพอจะทำอะไรนะทำไม่ได้หรอกแล้วผมบอกเดี๋ยวจะทำให้ดู
ใช่ไหม
ก้าวข้ามข้อจำกัดอืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่ในยุคนี้ซึ่งอาจจะดูมีข้อจำกัดเยอะ
อืม อืม
ผมคิดว่า โอกาสก็เยอะเหมือนกัน
อ่า
นะฮะแล้วเวลาโอกาสมันมาเนี่ยนะครับก็เราสามารถถ้าเราพร้อม
ครับ
เราก็จะหยิบจับและไปได้ดี
จริง
ดังนั้นเวลาผมบอกเด็กๆสมัยนี้ก็คือนะทำตัวเองให้พร้อมเสมอ
อืม
และทำให้กล้าลงมือทำเพราะฉะนั้นความมั่นใจตัวเองมีส่วนเสมอ
อ่า อ่า
คนเราคนหนึ่งจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมมักจะยกเก้าอี้สามขา
อืม
หนึ่งคนเราอ่ะอยากจะไปได้ไกลนะ ใจมันต้องพร้อมก็คือเป็นที่รักของใครสักคนหนึ่ง
อืมถูก
ไม่ต้องไปหาความรักนอกบ้านมันต้องมีคนสักคนหนึ่งที่ให้ความรักเรา
ก็แม่เรานี่แหละพ่อเรานี่แหละ
พ่อแม่ใช่ไหมครับสองเราต้องมีทักษะ
เออ
ที่จะทำอะไรได้สักอย่างหรือหลายอย่างเพื่อเลี้ยงตัวหรือเลี้ยงใจ
อืม อืม
อย่างน้อยงานที่มันทำแล้วมันดูรู้สึกแบบหงอยเหงามากเลย
อืม
ยังกลับบ้านไปมีทักษะอะไรบางอย่างที่เลี้ยงใจให้ไปทำงานที่ไม่ชอบเพื่อเอาเงินมาซื้อของที่ชอบก็ยังดี ถูกปะ
<laughs> เอ๊ะทีมงานมีไหมพวกคุณรู้สึกแบบนี้นะมาทำงานที่ไม่ชอบเพื่อจะเอาไปซื้อของที่ชอบ
มันก็พอมีแรงใจเห็นไหม
เพราะช่างภาพผมนะซื้อรองเท้าทุกเดือนเลยเงินเดือนออกเนี่ยต้องซื้อรองเท้าตลอดเวลา
เพราะนี่คือโอกาสไงคุณยังมีงานทำนี่คือโอกาส
เออ อ่า อืม
แต่มันอาจจะมีข้อจำกัดว่าเราอาจจะไม่ค่อยชอบ
ฮะ
นะตอนนี้เรายังปรับเปลี่ยนไม่ได้ดังนั้นจึงทำแล้วหาวิธีคิดเพื่อให้มันทำอย่างไม่ทำร้ายจิตใจตัวเองมากเกินไป
อืมน่าสนใจ
และสุดท้ายเนี่ยก็คือเราสามารถควบคุมชีวิตเราได้ในส่วนหนึ่งคือเราเลือกแล้วที่จะทำหรือไม่ทำอะไรได้ในส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราเก่งแล้วเราจะได้ไง
ครับ เออจริงจริงจริง
ใช่ไหมฮะ มันมาพร้อมหลายอย่างนะครับ
อืม
โอกาสจังหวะเวลาก็ใช่ถูกไหม
อืมอืม
เวลายังไม่พร้อมถึงมาเราก็อาจจะทำมันไม่ได้
อืม อืมจริง
ใช่ไหมครับ ความโชคดีก็ส่วนหนึ่ง
อ่าถูกถูกถูก
การ support จากที่บ้านหรือคนรอบข้างก็อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นทำให้เราเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้
ครับ ใช่เลย
ดังนั้นสิ่งที่เราควบคุมได้คือให้ตัวเองมีทักษะที่ดี